สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์ความรู้นะครับ ที่ผมใช้ดู เป็นการส่วนตัวนะฮะสำหรับพระหล่อเนื้อเมฆพัด ว่าเรามีวิธีการดูยังไง ที่จะได้พระแท้นะครับ เพราะว่า พระหล่อเหล่านี้นะฮะก็ในสนามเนี่ยมีเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูองค์แรกกันเลยดีกว่า องค์นี้เป็น พรหมสีหน้านะครับ ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ก็เป็นหล่อนะฮะ จะต้องมีรอยหักช่อแบบนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็จะต้องมีตะไบแต่งเก็บนะครับ จุดแรกนะฮะจุดที่สองนะครับที่ผมใช้ดูก็คือผมจะดูเนื้อหานะครับ ให้มีความเก่า มีรอยเหี่ยวย่น เนี่ยครับ เหมือนกันนะฮะกับองค์นี้องค์นี้ก็เป็นพระปิดตาของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบหล่อประกบนะฮะเพราะฉะนั้นการหล่อประกบเนี่ยจะต้องมีรอยตะเข็บด้านข้างนะครับแล้วก็หักช่อเหมือนกันนะฮะจะต้องมีรอยหักช่อที่ก้น แล้วก็ เนื้อหาก็จะต้อง เหี่ยวย่นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าพระนั้นสร้างมาเป็นร้อยปีนะครับ นะฮะ ตามตะเข็บนะครับ ถ้าหล่อออกมาได้สมบูรณ์ก็ จะไม่ต้องแต่งตะไบนะฮะอันนี้แต่งตะไบอยู่นะครับ ที่ก้นนะฮะนี่รอยหักช่อนะครับ แล้วก็มีแต่งตะไบ การแต่งตะไบนั้นจะต้องเป็นรอย ตะไบเบอร์หยาบๆหน่อยนะครับอย่าให้เหมือนกระดาษทรายขัดนะฮะถ้าไปเดินสนามแล้วเจอแบบกระดาษทรายขัดนั้นก็วางได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น พระนั่งสมาธินะครับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ หลังยันสี่นะครับ ให้ดูง่ายเลย นี่นะฮะ ตะเข็บ รอยประกบนะครับ มีการแต่งตะไบ เป็นเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับเพราะว่าเป็นพระหล่อประกบนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยหักช่อด้านล่าง บางองค์ก็ หักเหลือเยอะนะฮะบางองค์ก็หักกินเนื้อ การหล่อพระหล่อแบบนี้นะฮะ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับทุกองค์นะครับ ส่วนองค์สุดท้ายก็จะเป็น พระปิดตาพิมพ์สองหน้านะฮะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะหล่อมาเรียบร้อยนะฮะ ก็ ไม่ต้องแต่งตะไบ นี่ครับรอยประกบ ก้นนะฮะหักช่อนี่เห็นไหมฮะต้องมีหักช่อทุกองค์นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่เดินสนามแล้วก็ชอบชื่นชอบพระหล่อแบบนี้ เนื้อเมกะพัดแบบนี้ก็ ดูตามนี้ รับรองได้พระแท้แน่นอนครับ